สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผมเจคนแฮกล่าง อ่าไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะ วันนี้ก็จะเห็นอะไรที่มันแปลกๆไป คือ เนี่ยผมอยากใส่เสื้อให้ดู เพราะปกติเนี่ยผมทำคลิปอ่ะ มันจะเห็นแต่ว่าผมถอดเสื้อ นะครับ ก็ปกติทั่วไปนะถ้าผมใส่เสื้อออกไปข้างนอก ชาวบ้านเขาก็จะดูว่า เออ มันก็จะเป็นคนแบบ ผอมๆคนหนึ่ง นะครับ ก็ <laughs> แต่หลักๆวันนี้มาชวนพี่ๆน้องๆออกกำลังเนี่ยผมอยากให้เห็นลูกกลิ้งเนี่ยผมระดมพลมานะครับ เหมือนที่ผมเคยรีวิวครั้งก่อน นะ เนี่ยโอเค เตรียมพร้อมชุดออกกำลังผม นะครับ เนี่ยพอถอดเสื้อมาปั๊บมันก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับ <laughs> ก็อยากให้เห็นที่ใส่ถุงมือเนี่ยผม ผมไม่รู้นะ ผมมีความเชื่อ ผมใส่ถุงมือมาตั้งนานแล้วจะไม่ว่าจะปั่นจักรยานหรือว่าออกกำลังกายทุกอย่าง ผมรู้สึกว่ามันมันมั่นใจ นี่ก็ ไม่ใช่ถุงมือผม ของลูกชายนะครับ ก็มาทิ้งไว้ ผมเล่นล่อเขาจนพังเละตุ้มเป๊ะหมดเลย ยี่ห้อเขาดีๆนะ เนี่ยยี่ห้อมีสามแบบเนี่ย <laughs> เนี่ย Adidas ใครรู้มั่งครับว่า Adidas what Adidas stand for เนี่ย A D I D A S จะรู้แล้ว บอกผมดิผมมีรางวัลให้ นะครับ what Adidas stand for นะครับ ตัวย่อ Adidas หมายถึงอะไร นะครับ โอเค อ่า ออกกำลังก่อนเดี๋ยวผมจะโม้ เนาะ <laughs> ไม่ได้ออกกำลังนานมากแล้วผมกลัวว่าธาตุทั้งสี่ที่เขามาประชุมผมมาใส่เขาเนี่ยผมกลัวเขาจะคิดว่า ผมไม่ใช้กล้ามเนื้อละเดี๋ยวเขา เขาจะไป สะกิดฮอร์โมนบางตัวในร่างกายบอกเฮ้ยร่างนี้ไม่ใช้แล้วเว้ยกล้ามเนื้อ สะกิดออกมา เอาไปสลายไม่ต้องไปรักษา มันได้เวลามันมานี่แอร์เอเชียนะครับแอร์เอเชีย เนี่ยถ้าผมทำคลิปเมื่อไหร่มันมาทันทีเลย ช่างมัน <laughs> โอเคมา นี่เห็นไหมลูกกลิ้งมาเพียบเลยครับ นะครับ ไอ้นี่ แบบใหญ่นี่ นี่ปกติอันนี้ปกติเนี่ยไอ้ไซส์ที่คำนวณมานะครับ นี่ล้อเดียวล้อเดียว เอาไงดี เริ่มเล่นตั้งแต่ อันแรกเลยไหม ที่ผมซื้อมานะ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดู อันนี้ เห็นไหม เนี่ยฐานมันเป็นยังไง ช่วงมันตื้นมากนะครับต่ำมากเลย อ่ะ ถ้าคุกเข่าก็จะเป็นลักษณะนี้ ไปอย่างเงี้ย แล้วก็กลับ นะครับ เนี่ยทีแรกเริ่มๆผมก็เล่นอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยแล้วกลับไปอย่างเงี้ยก็ถ้าผมดูดู ไอ้ตัวเนี่ยไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์ผมเลย จนจนผมพยายามยืนจนผม ผมปวดไปหมดทั้งล่างอะ ที่เจ็บที่สุดนะไอ้ตัวเนี่ยมันทำร้ายผมนะ กระดูกสันหลังผมตรงนี้ครับ กับแขนช่วงโฟร์อาร์มเนี่ยสุดๆเลย อ่าเดี๋ยวเล่นให้ดูอาจจะไม่เห็นนะ แต่มันจะปวดมากถ้าใครอยากลองมาลองบ้านได้นะมาลองที่บ้านได้ เดี๋ยวให้ดูนะ ไม่แน่ใจกับความแข็งแรงมันแล้วนะตอนนี้เพราะมันนานมากแล้วนะลองดู ตอนเล่นแล้วมันลั่นแล้วนะ คือ มันไม่ใช่งานวิจัยนะแต่มันเป็นสิ่งที่ผมทดลองกับตัวเอง อาจจะเป็นงานวิจัยก็ได้นะครับ เนี่ย แค่ระยะมันห่างจากพื้นมาเนี่ยสามนิ้วถึงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย นะครับถ้าเทียบกับตัว เล่นนะเนี่ยตัวเนี้ยจนผมค้นหาคีย์เขาเจอ เนี่ยตัวเนี้ยเส้นผ่าศูนย์กลางสิบนิ้ว อ่า ตัวนี้สีชมพูหวานแหววนะฮะ โอเคเอาตัวนี้เลยนะเดี๋ยวเล่นให้ดู นะครับ เนี่ยนะครับล้อเดียว นะ อ่ะ ไอ้ล้อเดียวสองล้อ size size พอๆกัน นะครับไม่ต้องเล่นเนาะ อ่า เอาล้อเดียวตัวใหญ่ดีกว่า ผมลองหมดอ่ะ เนี่ยล้อเข้ารถสกูตเตอร์มีโอมีโอนะ ใครใครจะลองดูก็ได้นะมาลองที่นี่หรือว่าจะลองทำเองนะ ก็ ใส่ฟันยางด้วยนะครับ ผมเล่นเนี่ยผมยังมั่วๆผมยังไม่กล้ายืนขาชิดกันเลยผมต้องเอาฐานนิ่งๆไว้ก่อนนะครับกางขาหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะ พอ พอ มันโยกครับเนี่ย มันตั้งมันเองมันยังตั้งไม่ได้เลยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย เราเราเลื่อนออกไปทิ้งน้ำหนักลงไปอ่ะ เราต้อง control ให้มันได้นะ อันตรายนะ ใครจะลองก็ลองได้นะหาอะไร ลองลองไว้ก่อนอย่าเพิ่งอุตริยืนนะครับ ฟันจะร่วงหมดปาก ครับ อย่า เนี่ยนะครับล้อคู่ตัวนี้ เริ่มต้นเอาตรงนี้ก่อนนะครับ แต่หลายท่านที่เอาล้อคู่ไป ก็ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับดูแลสุขภาพ นะครับ ออกกำลังกายเรื่อยๆ ให้ร่างที่เราอาศัยอยู่เขารู้ว่าเรายังใช้กล้ามเนื้ออยู่ เพราะว่าอะไรยิ่งอายุมากขึ้นอายุมากขึ้นนะถ้าคุณไม่ใช้กล้ามเนื้อนะครับ ร่างที่เราอาศัยอยู่เขาจะคิดว่า คุณไม่ใช้มันละ เขาป่วยการที่เขาจะไปแบกภาระที่จะต้องดูแลกล้ามเนื้อ เขาจะไปสลายกล้ามเนื้อมาเป็นพลังงานอย่างอื่นนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ อะไรก็ตามอ่ะ ถ้าร่างกายอ่ะเจาะทะลุเข้าไปถึงสลายกล้ามเนื้อแล้ว คุณเตรียมตัวเขียนใบสมัครไปเจอยมบาลได้เลยครับ ชัวร์ เพราะว่านั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ร่างกายจะไปหาเราแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่ากล้ามเนื้อคุณหายไปนะ ต้องคอยระวังตัวนะ เพื่อนฝูงกัลยาณมิตรผมอะที่มาบ้านอะ ก็เอารูปให้ดูว่าเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้ ไอ้พวกที่อ้วนอะผมยังไม่ห่วงนะครับ เขา เขาจะมี แอล ดี แอล เอช ดี แอล ไอ้สองตัวเนี่ย มันตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ แล้ว ที่ เอส เอ ดี เอส เอ ดี แซด ย่อมาจาก Standard American Diet ไป blame ไขมัน ไปด่าคอเลสเตอรอลทั้งที่มึงด่าคอเลสเตอรอลแต่มึงเอายา statin มาให้คนที่เป็นความดันเบาหวานหรือว่าคอเลสเตอรอลกิน คุณบางคนที่ได้ยาความดันมาหรือว่ายาลดคอเลสเตอรอลไขมัน คุณอาจจะยังไม่เคยอ่านฉลากยา หมอเขียน prescription ให้ให้คุณไปเบิกยาผมอ่านไม่ออกอ่านไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นเหี้ยอะไรกับพวกหมอเนี่ยมึงเขียนลายมือให้ชาวบ้านเขาอ่านออกได้ไหม ว่ามันเป็นนี่เหรอมึง ผมจะบอกให้พวกมึงเรียนเป็นหมอนะหัดมีจรรยาบรรณกันมั่ง หมอดีๆเขามีผมยกตัวอย่างหมอป๊อป บางคนนะไม่ค่อยชอบเขาหรอก เพจ Diet Doctor Thailand เนี่ยยอมรับอะสุดยอดผมสู้ฮกเลย ถ้าใครปฏิบัติตามนะ อย่างที่ หมอป๊อปเขาบอกอะ ถ้ามึงเป็นเบาหวานแล้วมึงไม่หายมึงเป็นมะเร็งแล้วมึงไม่หายนะถ้ามึงปฏิบัติตามจริงๆนะมึงเตรียมเหยียบเพียเหยียบหมามาเหยียบหน้ากู ที่ผมกล้าบอกเลย ผมผมเห็นปั๊บผมตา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 มจนผมเจอคีย์มาแฮกร่างผม ผมใช้ชื่อว่าคนแฮกร่าง เล่นอีกเซตหนึ่งเดี๋ยวนะ เล่นเซตนี้จบจะคุยเรื่องอ้วนลงพุงไขมันพอกตับ แล้วทำไมอ่ะยี่สิบสามทับหนึ่งอ่ะถึงอ้วนเอาอ้วนเอาอ้วนเอามันมีมนุษย์หลายคนอ่ะยี่สิบสามทับหนึ่ง มื้อเดียว เรียนแบบเทพอย่างผมอ่ะยาก สำคัญที่สุดอ่ะไปอ่านหนังสือ The Five Secrets You Must Discover Before You Die ข้อแรกมึงปฏิบัติให้ได้กัน นะออกกำลังก่อนเดี๋ยวโม้ ปรับกล้องปรับกล้องปรับกล้องหน่อยอ่ะเห็นหน้าเห็นตากัน โอ้ สายเข้า ยังไม่คุยนะครับปฏิเสธสายนี้ก่อนนะครับ ไม่เอา ทำคลิปก่อน เดี๋ยวผมโทรกลับ อ่า พี่ๆน้องๆเพื่อนๆเจอคำถามนี้มาเยอะมากเลย เขารู้ว่าผมยี่สิบสามทับหนึ่ง เขารู้ว่าผม มื้อเย็นมื้อเดียว ไม่คุมแคลอรี่หลายคนรู้มาก รู้ รู้ว่าผมทำอะไรอยู่ แต่สิ่งที่ผมบอกและย้ำเตือนอยู่ตลอดเวลา บอกว่าผมหาเสื้อผ้าดีๆให้เซลล์มันใส่ แค่นี้คีย์ผมมีไม่เยอะ แต่สิ่งที่คุณได้ไปแล้วคุณทำตามอ่ะ พวก ยกตัวอย่างงาขี้ม่อนอ่ะ กินยังไง โทษนะครับมึงแดกเป็นเม็ดมึงก็ขี้ออกมาเป็นเม็ดนั่นแหละครับ มึงทำให้มันแตกก่อนดิ ถ้าว่างๆนะ มึงไปเปิด YouTube ดู แล้วไปดูอ่ะที่เขาใช้ใช้กล้องที่ที่ที่จับเมล็ดพันธุ์ของพืชที่มันแตกออกมาที่มันเจริญเติบโต มันใช้พลังงานมหาศาลเลยนะครับ ที่มันออกจากเมล็ดมันมาได้อะบางทีบางเมล็ด บางเมล็ดของพืชนี่นะเก็บไว้เป็นปีเป็นปี เอนไซม์ในตัวเขายังมีอยู่นะ ทุกสิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้ เขาใช้ไขมันนะครับ มาสร้างชีวิตเขา พืชเขาก็มีไขมันของเขา ในช่วงเวลาที่เขาจะแตกเปลือกแตกอะไรออกมานะที่ที่มันเป็น ที่เป็นโปรตีนหรือว่าไขมันตรงนั้นอ่ะ อย่างยอดต้นอ่อนทานตะวันที่เขาบอกว่าเออมันมีประโยชน์มันมีนี่นั่นสิเพราะเขารวบรวมพลังงานแตกออกมา แต่เวลาคุณรับประทานงาขี้ม่อนอ่ะ คุณก็กินเป็นเม็ดอ่ะคุณบอกโอ้ยเคี้ยวเพลินครับมีโอ้ไม่นี่เออเอาเข้าไป แล้วไอ้พวกที่ไปซื้อน้ำมันอ่ะผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจว่าน้ำมันมันน้ำมันจริงหรือเปล่า แต่มีอยู่ที่เดียวผมการันตีได้ ของคุณไผ่สวนปานะครับ นั่นน่ะของจริง ผมเชื่อ เพราะว่าสายสันติอโศกอ่ะ อย่างน้อยผมผมผมเชื่อใน ศีลเขาบริสุทธิ์ ถึงแม้ว่าจะไม่ไม่ทั้งหมดนะ แต่แต่ ศีลห้าข้อผมว่าอย่างต่ำอ่ะ เขาถือได้ข้อหนึ่ง ถ้าถือได้ข้อหนึ่งนะมันจะโยงสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับข้ออื่นข้ออื่นข้ออื่นแล้วมันจะตามมานะครับ มี หลายๆคนมาเห็นผมปฏิบัตินี้ เขาบอกมึงจะทรมานตัวเองทำไม mindset มึงอะคิดอะไรผิดหรือเปล่าคนที่ทรมานคือมึงนะไม่ใช่กูนะ กูกินมื้อเดียวนะกูทุกครั้งเดียวต่อวันนะ แล้วมื้อที่กูกินน่ะเป็นมื้อที่กูมีสติ พิจารณาอย่างแยบคาย นะครับ แต่ละคำที่ป้อนเข้าปากไป พูดกับตัวเองบอกกับเนื้อเยื่อเซลล์ทั้งหมดอ่ะ เจ็ดสิบล้านล้านล้านเซลล์นะ บอกว่า ตื่นขึ้นมาเผาผลาญเถอะนะ ส่งมาให้แล้วส่งของดีๆมาให้ขนาดผมพูดผมยังขนลุกเองเลย อาการขนลุกเนี่ยมันเป็นอาการปกตินะครับ ของคนปฏิบัติธรรมกันจริงๆเขาจะรู้ นะครับขนลุกสู้ตัวโยกโคงเนี่ย ผมไม่อยากจะสาธยายอะไรให้มันเยอะไอ้พวกปะทะปรมะหรือไอ้ พวก ปะทะปรมะนี่อันสุดท้ายอันสุดท้ายโอ้โหแม่ง มันแสบนะครับ เหมือน เหมือน ผมผมโพสนี่โพสเขียนนะผมไม่รู้มันจะรู้หรือเปล่า อ่าผมเพิ่งอ่าน หนังสือ มีคำคำหนึ่งอ่ะของของของพระอริยสงฆ์อ่ะท่านบอกว่า มนุษย์บางคนอ่ะปะทะปรมะ เอาน้ำไปราดหลังหมาเหมือนมันเหมือนกับเอาน้ำไปราดหลังหมาพอราดเสร็จปั๊บหมามาสะบัดขนแล้ววิ่งไปคุกฝุ่นคุกโคลนเหมือนเดิมต่อหน้าเวลาเราคุยกันอ่ะ คุยกันเนี้ยโอ้พวกคุณแบบกูจะไฟกูจะทำ ไอ้ที่อยู่ในคลิปเนี่ยไอ้ไอ้หัวโล้นเนี่ยแม่งไอ้เม่งเนี่ย มันอายุตั้งสี่ห้าสิบแล้วมันยังทำได้ กูหนุ่มวันนั้นกูต้องทำได้กูต้องสุดยอดกูต้องแบบทำได้อย่างเงี้ย มี มีมนุษย์บางคนกวนตีนออกมาด้วย <laughs> บอกว่าแดกงาขี้ม่อนแล้ว แล้วแล้วเลือดออกปากผมมาใกล้ๆเนี่ยมาใกล้ๆมาใกล้ๆกูนี่ เนี่ยเออมันมันมันจะเกินไปมันจะเกินไปมือไม่พายมึงอย่าเท้าลาน้ำนะผมไม่ได้มาท้าตีท้าต่อยถ้าแน่จริงมามาหาผม นะ อ่า อีกอย่างหนึ่ง มนุษย์สี่ประเภท กะว่าจะคุยเรื่องอ้วนลงพุงไขมันพอกตับเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก่อนไอ้มนุษย์สี่ประเภทเนี่ย ประเภทที่หนึ่งอ่ะ ปกติตันอยู่ ประเภทที่หนึ่งเห็นหัวข้อเขาก็บรรลุแล้ว นะครับประเภทที่หนึ่งเราไม่คุยกันบัวพ้นน้ำเลย ประเภทที่สองบาลีบอกว่า วิปัญจิตันอยู่ มีหัวข้อมีคำอธิบายเขาบรรลุ ประเภทที่สามบาลีเรียกว่าเนยยะ เนยยะนี่ต้องทำให้ดู ถึงจะทำได้แต่ประเภทที่สี่ปะทะปรมะแม่งเยอะชิบหายในโลกปัจจุบันเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามทำไมมนุษย์พวกนี้มันเยอะจริงๆอ่ะ แล้วแม่งแบบมันวนๆเวียนๆไอ้พวกนี้จะไม่สามารถยุติสังสารวัฏในการเวียนว่ายตายเกิดได้นะครับ ไอ้พวกนี้จะต้องเกิดมารับกรรมรับกรรมรับกรรมตลอด ถามอยู่คำหนึ่งนะ ว่ามีเด็กคนไหนที่มันเกิดมาแล้วมันหัวเราะมั้ง แม่งโรงพยาบาลนะร้องไห้ใช่ไหมผมเพราะมันร้องเพราะว่าอะไรมันเตรียมพร้อมที่จะเจอความทุกข์ของมัน มนุษย์เกิดมาไม่ไม่มีสุขนะครับมีแต่ทุกข์อย่างเดียว จะสุขหรือว่าจะทุกข์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่า มันก็เป็นกิเลส คือหลุดไปก็คือนิพพาน และมีมนุษย์กวนตีนบางตัวอีก ถามว่าใครทำให้มันเกิดมานิพพาน นิพพานเริ่มจากจุดไหนโอ้โหมึง พระพุทธเจ้าท่านยังบอกว่ามันเป็นอจินไตยนะ มึงมึงมึงไม่ได้สงสัยนะมึงไม่ได้อยากรู้นะแต่มึงกวนตีน แยกแยะให้ออกนะครับความสงสัยความอยากรู้ความอยากเห็น นะครับ แยกให้ออกต้องแยกให้ออกนะ ก็ ผมทำสไตล์สไตล์ผมเนี่ยแหละก็ก็บ้านๆผมออกกำลังกายในบ้านเหมือนว่าแบบพี่ๆน้องคุยกันบางทีบางคนรับไม่ได้เฮ้ยไอ้นี่มันพูดมึงพูดกูพูดอะไรก็ไม่ดีผมไม่คุยภาษาเหนือภาษาเหนือมึงกูไม่มีเขาเรียกคิงฮา คิงก็คือมึง ฮาก็คือตัวกู <laughs> ตาตัวตนตัวกูของกู มาชวนกันออกกำลังเออนี่ พวกที่กินยี่สิบสามทับหนึ่ง แล้วลงพุง เตรียมตัวไว้นะครับเขียนใบสมัครกรอกไว้เลยไขมันพอกอวัยวะภายในชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ ขนาดว่าปฏิบัติอย่างนี้ร่างยังต้าน ไม่เหลือ เพราะไม่จริงไงครับ เหมือนที่ผมบอกว่า the five secrets you must discover before you die เขาบอกว่าห้าสิ่ง ที่คุณน่าจะรู้ควรจะรู้ควรจะรู้จำเป็นอย่างยิ่งเลยก่อนคุณจะเสียชีวิตไป ข้อที่หนึ่งผมบอกประจำอ่ะจงซื่อสัตย์กับตัวเอง อย่างคุณบอกคุณยี่สิบสามทับหนึ่ง ไอ เอฟ ไอ เอฟ จริงหรือเปล่า มึงหลอกคนอื่นหรือเปล่ามึงหลอก มึงบอกไม่กินผงชูรสอ่ะ มึงแอบไปแดกผงชูรสหรือเปล่ามึงลงไปมึงก็รู้ผงชูรสอ่ะมัน spike spike อินซูลิน แค่อินซูลินคุณยังไม่แข็งแรงพออ่ะ คุณยังเป็น อินซูลินอ่า resistant ภาวะการดื้ออินซูลิน insulin sensitivity จริงๆมันต้องอย่างนี้ ผมไม่ได้อวดนะ แต่ผมอยู่ในโปรแกรมการฝึกที่มันเข้มข้นมากๆเข้มข้นหมายถึงเข้มข้นผมให้เครดิตในด้านการกินนะ การออกกำลังเนี่ยมีแต่ลูกกลิ้งเนี่ยแหละไอ้ตัวเนี่ยที่ผมเล่นเล่นอยู่เนี่ยไอ้เนี่ยวันเนี่ยก็ได้แค่กี่เซตผมก็มาเล่นเล่นให้ดูผมไม่ได้เล่นหลายวันแล้วเหนื่อยช่วงนี้เครียด อ่า หลายเรื่อง อีเหี้ยนะเอาโควิดมาเชียงใหม่ผมไม่รู้ นะเนี่ยตัวหนักนะเนี่ย เนี่ยเล่นแขนหน้าได้เนี่ย ใครสั่งไปเล่นได้ประโยชน์หลายอย่างนะแขนหน้าเล่นลูกกลิ้งหน้าท้องเดี๋ยวผมแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้ใครอยากสั่งซื้อตอนเนี้ยผมมีสต็อกอยู่ ยังมีอารมณ์ทำอยู่ได้ทำได้ <laughs> บอกผมมานะยิ่งในเชียงใหม่อ่ะผมไปส่งให้ถึงที่เลยผมอยากคุยด้วย นะครับอย่างน้อยเรามีอะไรแลกเปลี่ยนกันมีกัลยาณมิตรดีๆดูแลสุขภาพนะถ้าคุณให้ความสนใจด้านสุขภาพผมถือว่าคุณเป็นกัลยาณมิตรของผมเพราะว่าอะไรคุณรักตัวคุณ มันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าคุณรักตัวคุณก่อนนะครับก่อนที่คุณจะรักคนอื่น แล้วมนุษย์รักตัวเองเยอะที่สุด ใครที่ไม่ดูแลสุขภาพใครที่ยังเลอะเลอะเหลิงๆอยู่ อายุปาเข้ามาขนาดนี้ยังเสือกเลอะเลอะเหลิงอยู่นะมึงเขียนใบสมัครได้เลยมึงจะลาโลกวันไหนไม่รู้แล้วยิ่งไม่ได้เจริญมรณานุสติไม่ได้เตรียมพร้อม ก่อนที่มึงจะตายนะมึงช็อตมาวันไหนไม่รู้สภาวะการตายจิตมึงไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะ ปั้งเสร็จเรียบร้อย ยมบาลมาหิ้วลงไปเสร็จ แต่ผมอะผมซ้อม ซ้อมตายก่อนนอนซ้อมแล้วเจริญสติลมหายใจกำหนดลมหายใจเช้าอีกวันตื่นขึ้นมาอ่ะวันนี้กูยังมีชีวิตอยู่ลมหายใจกูมีอ่ะกูอยู่กับลมหายใจผมบอกให้เลยผมไม่รวยนะหนี้เยอะชิบหายเลยนะ แต่ชีวิตผมไม่เคย empty เทียบกับไอ้พวก silver spoon นะพวกคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดแล้วโอ้ยเพื่อนผมเยอะผมเรียนมงฟอร์ต แต่ตอนนั้นพ่อเป็นข้าราชการเบิกได้ ก็เลยได้เรียนได้สัมผัสได้รู้รสชาติทุกอย่าง เขาส่งให้ผมมารู้รสชาติทุกอย่างแล้วเขาส่งให้ผมมาทำหน้าที่นี้ ผมจะทำจนลมหายใจสุดท้าย ผมเอาเอา เอาประสบการณ์มาแชร์ให้ว่าผมไม่อยากบอกว่าเป็นความรู้เป็นวิทยาทานผมไม่มีอะไรตรงนั้นหรอก เครดิตผมไม่มีเยอะ แค่ที่ผ่านมา เขาเรียกทูตทางวัฒนธรรมของประเทศเท่านั้น ถ้าอยากรู้อยากเห็นมาดู certificate ที่บ้านนี่มันเรียงกันกี่อันมาดู ไม่ได้เอาเป็นสรณะทิ้งไว้หมดแล้วอัตตาตัวตนทิ้งไว้หมด เจริญสติซ้อมตายครับวันไหนตายปั้งนี่ ไม่ต้องมาเลยเทวดาหน้าอินหน้าพรหมหรือว่า ใครต่างๆนะ ผมเดินทางของผมเองได้ เพราะผมซ้อมมาก่อนเหมือนนักมวยครับ ซ้อมก่อน ขึ้นชกวันไหนสบาย สั่งได้เลยจะน็อกยกไหน <laughs> ใครที่ดูคลิปอยู่นะถ้าสังหรณ์ใจว่าจะเป็นไขมันพอกตับนะพอกอวัยวะภายในนะ ไอ้นั่นน่ะ คุณรู้ไว้ถ้า figure คุณมาอย่างนี้นะปั้งเสร็จปั๊บแล้วพุงโป๊ะอยู่อย่างนี้นะ <laughs> เตรียมตัว แล้วอาการพวกมึงอ่ะหนักยิ่งกว่าพวกอ้วนอีกนะพวกอ้วนน่ะ เมื่อวานเพื่อนๆหลายคนมาตัวอ้วนผมว่าพวกคุณยังมีโอกาสรอดสูงสูงกว่าอะไรสูงกว่าไอ้พวกไขมันพอกตับไอ้พวกไขมันพอกตับ การปฏิบัติการอ่ะเมตาบอลิกของคุณอ่ะซับซ้อนยิ่งกว่าอีก นะครับมันหมกเม็ดไว้เยอะเตรียมตัวนะน็อกช็อตทันที ไม่ได้พูดเล่น นะครับ เอ็น ซี ดี ไม่ได้พูดเล่นค่าชีวิตมนุษย์ในประเทศไทยสถิติปีละ สามแสน คน เอ็น ซี ดี ไปหาเอาเองว่า เอ็น ซี ดี คืออะไร ไม่อยากพูดเยอะละไอ้เนยยะปะทะปรมะนะ พอ ก็ กวนตีนนะ แต่รักนะถึงมาบอกนะ จากผมเจคนแฮกล่าง ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ